ครับสวัสดีพี่ๆน้อง FC ยามเที่ยงครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดพักทานข้าวเที่ยงครับ โอ้ ทีมงาน นี่จ่อคิวรอเลยครับ จ่อตูด รอใส่ดินกันเลย พักเที่ยงครับ พักเที่ยง อันนี้ก็ คนขับใหม่เสียหนึ่งครับ คนขับแมคโครใหม่ครับ คนขับ เขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะหน้าใหม่หน้าใหม่แล้วก็ ไม่ใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวก็ให้ลงมากินข้าวครับ ให้ ลงมากินข้าวก่อนแล้วค่อยจะดูหน้าคนขับแมคโครใหม่ครับ ของเสียหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับรถเจ้าแฟ้มนะ วิ่งได้สองเที่ยวต้องจอดเลยครับ จอดยาวเลย ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พี่น้อง โอ้ฝั่งนู้นตักเองเลยครับ นี่เถ้าแก่ไม่มาก็ตักเองเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วครับ ให้แมคโครตักใส่ แล้วแมคโครก็จะไปทานข้าวเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูรถเสี่ยแฟ้มครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมใส่ดินคาเกเดไว้อย่างนี้ <laughs> นี่ สาเหตุเกิดจากอะไรทำไม ไม่เอาดินออก วิ่งไปถึงบ่อแล้วนะครับ วิ่งไปถึงที่เทแล้ว วิ่งไปถึงที่เทแล้ว เทไม่ได้ครับ ยกดำไม่ได้ เนื่องจากว่า ตัวยกดำของ เสี่ยแฟ้มนี่มันเป็นชุด ช็อปไฟฟ้าแม่เหล็กครับ จะไม่เหมือนของดำคันอื่น นี่ครับ ก็เลยต้องจอดซ่อมครับ ทีนี้เสี่ยหนึ่ง ทำการซ่อมให้ครับนี่ สายไฟขาดเลยครับ นี่ตัวนี้ มันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ มันใช้ดูดเอา ดูดแล้วก็ปั่นยกดำนะ กินข้าวครับ กินข้าว ฝนตกห้ำครับ อพยพหม่องใหม่ง่าย ง่ายเวที หมอลำ หบบ่ายอีกแล้วพี่น้อง หบพ่อยังมาบ่ายอีกอยู่ ฮะ โอ้วันข้าวเหนียววันข้าวเหนียว
ไปบ่ได้แล้วหลังต้นฟ้าดอกไฟ
ไปยัง
เด้อ
โอ้หลังต้นฟ้าแล้ว
นับบ่ได้หรอ
ตำบักหุ่งครับโอ้ของแซ่บอีสาน บ้านเฮาเลยนี่
ตำเปล่าเพื่อ
คือจะว่าตำข้าว
เป็นหน่วยอยู่
ตำบักพริก แซ่บดาบ
เจวุ่นมันก็ซื้อหาหานครับ
หืม
เจวุ่น
ไม่ บ่
หน้าห้านใจ
ทีมงานรถแห่
ที่งานรถแห่จับไปไอ้ ข้าไหนเนี่ยเขาจะบาดเนื้อข้างกันวะข้าวาก็ว่าอะไรไปจับมือเขา
วังอยู่จะสวนบ่เจ้าเนี่ย
นะเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันครับ
กูบ่ฮู้เรื่องฮู้เขียนเขาดอกกู บ่ตามมาที่จังได๋
ย่างหาเอาเลยเมื่อคืนนี่
ตั้งแต่เปิดเพลงซื่อๆยัง
ถ้า
เสีย
ขึ้นก็บอกโกเนาะ
เพื่อนอยู่นั่นอยู่หัน
หาเกิด
หันมือมันนั่งมีบ่มีเกินหันมันนั่งมันมีบาดเอาเอาอ่ะ มีแกง
มาเดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยว คนโซเฟอร์แมคโครไหมเธอ
ตักตกจวกอยู่ดิ
มามือแรกถือของเลย เชิญคนขับแมคโครไหมเสียหนึ่งครับ
คือบอกคนแน่กันกันสิมาครับในโคจักทีไม่ยังโดนดับ
จอดไปเฮี้ยนแล้วก็ นั่งรถทั่วมาสิไปใจ
นั่งรถทั่วมาแล้วก็แล้ว
นี่ครับ
เอามาเล่นน้ำเดี๋ยวมันเหงาบ่มีหมู่
เอามาไปนอนซื่อๆแล้วมันนำมาขับรถคันเก่ามันสินี่มันขึ้นหอดรถคันเก่ามัน
เอาครับ ขอร่วมกันครับพี่น้อง
โอ้ยพอละพอละ
ทีมงานโอ้
มา
มาเด้อมาเด้อพ่อแดง
เบาหรือเมาอยู่นี่บ่
เบาเบา
โอ้
เบาเบา
ได้ยินว่าเมาเมาเมาว่าซั่น
โอ้
เมาหยังเมาฝุ่นบ่ว่า
ยาเด้
โอ้ เปล่าแห้งว้าว
อยากบ่ทันหมูเด้
ไปมิดซีดี
แล้วไปใช้มานี่
โอ้ยบ่ไปซื้อน็อตอันนั้นแสดงอันมันบ่ถึงเพิ่นว่า
เออ
สงสัยสิไปผลิตนะ
ต้องกินอยู่
เสียไปเลยบ่
เออก็ตามเดียวว่า
แม่นก็เจ้าเลย
เปียวอยู่โรงงานบนมั้ง
มาเด้อกินข้าว
มามามา สายแบกเฮา
ย้ายบ้านนั้นสำบายเลยเว้ยมื้อส่งก็เขาไม่โคแล้วก็แล้วแล้ว
เอาไม่พูดใครจะกินข้าวเที่ยงน้ำบอกเด้อ
เออ เอาครับบานอิ่มแล้วพี่น้องลุยสู่กันต่อ ว่าหันจอด ตีโค้งไกลๆรถเด้อเจ็บเล็กโยนถิ่มเขาป้าแล้ว เล็กฉาก
เล็กหัก
พวกไผล่ะ
จัก เอาครับ สำหรับ
กันนะ อยู่แต่ในเมืองนี่อู้ซุมือ ตะวันแดงนี่ อยู่หามือก็ไปหามือติ
จนเงินบ่ยั่งดิ
บ่หมู่เลี้ยง
หมูเลี้ยง เอา
สำหรับผมนี่คืออะไรเนี่ย
สำหรับคุณก็ซ่อมรถไงครับ
เท่าแก่หรือว่าอะไร
คุณเบตเตอร์เลดลูกจ้างทั่วไป
แล้ว
คุณก็รอเอาตังค์ให้เขาก็พอ
นี่ได้ค่าจ้างขับไปโคเนาะ
เออ
ค่าจ้างซ่อมรถเนี่ย
บัดนี้แล้วแล้วบ่นี่เหลือแต่เอาเข้า
น้ำแข็งก่อน มันเป็นสายไฟ
อัดเก่าแล้วมันบ่
เป็นชุดไฟ
เป็นจาน
มันเป็นแม่เหล็กดูด
เป็นจานเหล็กดูด
มันเป็นแม่เหล็ก เวลามันเปิดช็อปปั๊บแม่เหล็กมันสิทางออกปุ๊บมันก็จับกับหมุน มันดึงมันพ่วงกับเฟืองตัวนั้นเด้ มันสิล็อก
แต่แบบนี้มันก็ดีมัน
แต่ถ้าหนักเลยเด้
แต่แบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันบ่มีปัญหาว่าสิยานแท่นช็อปแตกนะ
เออย่านแท่นช็อปแตกย่านหัวบ่ต้องย่านน้ำมันย้อย
แต่บัดได้เสียรอบนึงน่ะเจอเลย
นี่
แบบนี้แหละกันได้เสียรอบนึง
เที่ยวก้อนก็อยู่พุ่นนั่นติ
บ่เคยเสียเลย
แม่นบ่
ตัวนี้บ่เคยเฮ็ดนี่พอแต่เป็นนี่มานี่เป็นเลย
โอ้เจอของ
โอ้ยบ่ได้ปงให้เราแล้ว
โอ้
บ่ได้ซื้อมาเนาะ
เออหลง ครับ
เราก็สิว่าโอ้บักนี่ป้ายทะเบียนสุรินทร์ของเขมรกูลองเบิ่งกันนะว่าสิว่าเน่ <laughs> แบบมึง
ของซวยที่รอบของซวยมันก็ได้เว้ยหนักเลย
ดูดบ่ดูดอยู่บ่เสีย
อ๋อมันสิทางเฟื่อง
มันก็แต๊บขึ้นเด้งขึ้นมา
ให้ไฟมันเข้ากัน
ดูดิบ่ได้บ่
เครื่องบ่
ดับดับดับเอาก็สิลงมือแรงงานกันครับ ที่นี่
เอาไหมมันก็เปิดเบิ่งน่ะ
เปิดช็อปเปิดช็อปสวิตช์กุญแจ แต่เบิ่งได้ยี่บ่เสียหนึงปิดปิด
ปิดแล้ว
ได้แล้วมันบ่บัดนี้
ยังเดี๋ยว
ปิดซ้ายบ่
เปิด
ยังบ่ทันได้ครับ
ไปโอเค
อ้าวได้แล้ว ล็อกแล้วครับ แม่เล็กจับแล้วเอาไปเทดินตัวหมูเฮาบาดนี้
ไปไหน
สำหรับคลิปนี้ก็
ซื้อมาปรุงไอ้พ่อแม่จะปวด
เออมาแรงก็เจอ
แล้วก็ที่เหลือน่ะก็กินต่อเขาไป
เออเราลองของตัวบักนี้ว่ามาจากสุรินทร์มึง
เรากินเราสีเลยโอ้โหเราสีกี่ซื้อให้กินนะกันผมบอกให้พันน่ะ
ฮะขันยังอีกเอาเดี๋ยวผมไปเอาดินก่อนครับก็ไปเอารถก่อนเอาลูกพี่ใหญ่เข้าไปลูกพี่ใหญ่เข้าไป
ตัวรักได้นี่กระทัดดินขึ้นบ่ไหวเลย
ว้ายลองเบิ่งแล้วมี10 ล้อนี่ก็สบายเลยเข้าเดียวครับสายแบกครับ ออกตัวจนหัวสั่นดึนๆเลื่อนแล้ว
เก็บขาเนาะ
มันไปได้ย้อนสโลว์ซื้อได้นั่น นี่ครับ เครื่องซ้ำกันกับคุณปู่ครับ เครื่อง 175 ครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ค่อยมาติดตามกันคลิปต่อไปครับ โอ้ มี 10 ล้อซอยนี่ก็ดีกันเด้นี่ เห็นบ่นี่ เอ้ย สุดยอดเลยลูกพี่ บ๊ายบายครับผม ติดตามต่อคลิปหน้าครับ